หนึ่งในข้อโต้แย้งที่ผมได้ยินจากพี่น้องมุสลิมบ่อยที่สุด ว่าทำไมเขาถึงปฏิเสธพระคัมภีร์ คือเพราะเขาเชื่อว่าพระเยซูไม่เคยตาย ความเชื่อนี้มาจากไหน โยซีฟัส ทาซิทัส พลินีคนน้อง ลูเซียน แหล่งข้อมูลที่ไม่ใช่คริสเตียนทั้งหมดนี้ยอมรับว่าอันที่จริงแล้วพระคริสต์ถูกตรึงบนไม้กางเขน แล้วทำไมอัลกุรอานถึงไม่ยอมรับความจริงนี้ เหตุใดอัลกุรอานจึงปฏิเสธการสิ้นพระชนม์ของพระเยซู และหากพระเยซูไม่ได้สิ้นพระชนม์ แล้วมีอะไรเกิดขึ้นกับพระองค์ ในอัลกุรอานซูเราะห์ที่ 3 อาลีอิมรอนมีบทสรุปเกี่ยวกับชีวิตของอีซา ในบทสรุปนี้มาลาอิกะพูดกับมารยัมบอกเธอว่าเธอจะมีบุตรชื่อของเขาคืออัลมาซีอีซา เขาจะเป็นผู้มีเกียรติในโลกนี้ รวมถึงอีซารักษาคนตาบอดคนโรคเรื้อนให้หาย และให้ผู้ที่ตายแล้วมีชีวิตขึ้น อีซาประกาศตนเป็นมุสลิมอีกด้วย แท้จริงอัลเลาะห์นั้นคือพระเจ้าของฉัน และพระเจ้าของพวกท่านดังนั้น จงอิบาดะห์ต่อพระองค์เถิดนี้แหละคือทางอันเที่ยงตรง บรรดาสาวกของเขาก็อ้างตัวว่าเป็นมุสลิมเช่นเดียวกับเขา เขากล่าวว่าพวกเราคือผู้ช่วยเหลืออัลเลาะห์พวกเราศรัทธาต่ออัลเลาะห์แล้ว และท่านจงเป็นพยานด้วยว่าแท้จริงพวกเรานั้นคือผู้น้อมตาม แล้วเกิดอะไรขึ้นกับอีซาผู้นี้ ซึ่งเขาควรจะมีชีวิตอยู่ในฐานะมุสลิม เขาตายอย่างไร เขาตายหรือยัง อันนิสารอที่ 4 ในอัลกุรอานอธิบายให้เราฟังว่าผู้ไม่เชื่ออ้างว่าเขาได้ฆ่าอีซา แท้จริงพวกเราได้ฆ่าอัลมาซีอีซาบุตรของมารยัมรอซูลของอัลเลาะห์แต่อัลเลาะห์ทรงโต้แย้งว่าและพวกเขาหาได้ฆ่าอีซาและหาได้ตรึงเขาบนไม้กางเขนไม่แต่ทว่าเขาถูกให้เหมือนแก่พวกเขาและแท้จริงบรรดาผู้ที่ขัดแย้งในตัวเขานั้นแน่นอนย่อมอยู่ในความสงสัยเกี่ยวกับเขาพวกเขาหามีความรู้ใดๆต่อเขาไม่นอกจากคล้อยตามความนึกคิดเท่านั้นและพวกเขาไม่ได้ฆ่าเขาด้วยความแน่ใจอีซา อัลเลาะห์ทรงรับเขามาอยู่กับพระองค์เองตามคัมภีร์อัลกุรอานการตายของอีซาเป็นเพียงความเชื่อโชคลางเท่านั้น อัลเลาะห์ไม่ยอมให้อีซาตาย ดังนั้นพระองค์จึงช่วยอีซาให้รอดโดยรับเขาไว้ และทำให้ดูเหมือนว่าอีซาตายแล้ว นักวิชาการอิสลามที่มีชื่อเสียงอิบินกะซีระอธิบายเรื่องนี้เพิ่มเติมในงานเขียนของเขามาดูกันเถิดเมื่ออัลเลาะห์ได้ส่งอีซามาพร้อมกับหลักฐานและทางนำชาวยิวขอการสาปแช่งความโกรธความทุกข์ทรมานและการลงโทษของอัลเลาะห์จงมีแด่พวกเขา อิจฉาท่านเนื่องจากท่านเป็นศาสดาและทำปาฏิหาริย์อย่างเห็นได้ชัด เช่นรักษาคนตาบอดและคนโรคเรื้อนและทำให้คนตายฟื้นคืนชีพ พวกยิวก็ไม่พอใจและพวกเขาไปหากษัตริย์แห่งเมืองดามัสกัสสมัยนั้นท่านเป็นชาวกรีกผู้นับถือพระเจ้าหลายองค์และบูชาดวงดาว พวกเขาบอกเขาว่ามีคนหนึ่งในไบอันมักดิสที่สอนผิดและแบ่งแยกผู้คนในกรุงเยรูซาเล็ม และก่อความไม่สงบในหมู่ราษฎรของพระราชากษัตริย์จึงโกรธและเขียนถึงท่านรองที่อยู่ในกรุงเยรูซาเล็มเพื่อจับกลุ่มผู้นำกบฏคืออีซาเพื่อหยุดเขาไม่ให้ก่อความไม่สงบตรึงเขาไว้ที่กางเขนและสวมมงกุฎหนามให้ อิงตามที่อิบินกะซีระบรรยายไว้ชาวยิวต้องการให้พระเยซูตาย เพราะพวกเขาอิจฉาในปาฏิหาริย์ที่พระองค์แสดง ดังนั้นชาวยิวไปหากษัตริย์แห่งดามัสกัส และแจ้งความร้องทุกข์ต่อพระองค์ พระราชามีรับสั่งให้อีซาต้องถูกตรึง พวกเขาล้อมรอบอีซาในบ้าน และเมื่อเขารู้สึกว่าในไม่ช้าจะมีคนเข้าบ้าน หรือไม่ก็เขาจะต้องหนีไปไม่ช้าก็เร็ว อีซากล่าวกับพวกพี่น้องใครจะอาสาถูกเปลี่ยนให้เหมือนฉัน ซึ่งเขาจะได้อยู่กับฉันในสวนสวรรค์ และชายหนุ่มคนหนึ่งอาสา อัลเลาะห์ทำให้ชายหนุ่มคนนั้นดูเหมือนอีซาทุกประการ ขณะนั้นมีช่องเปิดออกบนหลังคาบ้าน และส่งให้อีซาหลับสนิท และขึ้นสู่สวงสวรรค์ขณะที่หลับอยู่ ชาวยิวกลุ่มหนึ่งได้รับอนุญาตให้ตรึงอีซาที่กางเขน ดังนั้นพวกเขาจึงมองหาอีซาและในที่สุดก็เจอบ้านที่เขาอยู่ และล้อมมันไว้โดยที่เขาจะไม่สามารถหนีออกไปได้ อีซาเลยขอใครสักคนอาสาปลอมตัวเป็นเขา ชายหนุ่มอาสาและอัลเลาะห์ทำให้เขามีหน้าตาเหมือนอีซา ขณะที่อีซาตัวจริงหลับสนิท และอัลเลาะห์ทรงรับเขาขึ้นไปบนสวรรค์โดยผ่านช่องบนหลังคา
Wow.
เมื่อคนรอบข้างเห็นชายที่หน้าตาเหมือนอีซา ก็คิดว่าคืออีซา พวกเขาจึงจับเขาไปตรึงที่กางเขนในเวลากลางคืนและสวมมงกุฎหนามบนศีรษะ ชาวยิวจึงโอ้อวดว่าพวกเขาฆ่าอีซา และคริสเตียนบางคนยอมรับข้อกล่าวเท็จของพวกเขาเนื่องจากที่ไม่รู้และขาดเหตุผล ตามคัมภีร์กุรอานอีซาหรือร่างโคลนของอีซาถูกตรึงที่กางเขน แต่นี่คือปัญหาของเรื่องนั้น เขาลอกเลียนเรื่องมาจากหนังสือนอสติกเล่มที่2ของเซตผู้ยิ่งใหญ่ ในหนังสือนั้นพระเยซูจะตรัสถึงการสิ้นพระชนม์ของพระองค์เอง การตายของฉันที่พวกเขาคิดว่าเกิดขึ้นกับพวกเขาเองด้วยความผิดพลาดและความตาบอดของเขา เนื่องจากพวกเขาตอกชายคนนั้นถึงตาย แต่เป็นอีกคนหนึ่งที่เขาสวมมงกุฎหนามให้ ส่วนฉันชื่นชมยินดีอยู่ในที่สูงส่งเหนือผู้ครอบครองทั้งมวล และลูกหลานแห่งความผิดพลาดในความรุ่งโรจน์ที่ว่างเปล่าของพวกเขา หนังสือคริสเตียนนอสติกเล่มนี้เขียนขึ้นในศตวรรษที่ 3 แต่อิสลามยังไม่ได้เริ่มจนกระทั่งศตวรรษที่ 7 เห็นได้ชัดว่าอัลลอฮ์รีบร้อนที่จะระงับความจริงเรื่องพระเยซูคริสต์จนพระองค์เต็มใจที่จะคัดลอกงานเขียนแต่งเรื่องของคนอื่น เหตุใดอัลกุรอานจึงปฏิเสธว่าพระเยซูถูกตรึงบนกางเขนอย่างรุนแรง ให้อัลกุรอานตอบคำถามนั้นแทนเรา ในอาลีอิมรอนกล่าวว่าอัลลอฮ์ส่งให้อีซาขึ้นไปหาพระองค์ สิ่งนี้เกิดขึ้นเพราะบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธา คือพวกยิวได้วางแผนต่อต้านอีซาเพื่อพยายามฆ่าอีซา และด้วยเหตุนี้อัลลอฮ์จึงทรงวางแผนและ อัลเลาะห์เป็นผู้เขียนแปลนที่ดีที่สุด นักวิชาการชาวมุสลิมหลายคนจะโต้แย้งว่าการแปลตรงนี้ไม่ถูกต้อง อายะนี้ควรกล่าวว่าอัลเลาะห์คือผู้วางแผนที่ดีที่สุด แต่สิ่งที่พวกเขาจะไม่บอกคุณก็คือคำภาษาอาหรับต้นฉบับ ที่ใช้ในที่นี้คือมะกิระ เดี๋ยวผมจะบอกอะไรให้ที่คุณน่าจะต้องตกใจ มะกิระไม่ได้หมายความว่าผู้วางแผน และมะกิระไม่ได้หมายความว่าผู้เขียนแปลนด้วย ตามพจนานุกรมภาษาอาหรับของเลนคำว่ามะกิระหมายความว่า เขาใช้เล่ห์เพทุบาย อุบาย หรือการหลีกเลี่ยง ปรารถนาจะทำกรรมชั่ว น่ารังเกียจ หรือชั่วช้ากับผู้อื่น อัลเลาะห์พยายามที่จะปลอมแปลงการตรึงบนกางเขนของอีสา เพราะอัลเลาะห์นั้นเป็นผู้หลอกลวงยิ่งใหญ่ที่สุด นั่นคือตัวอย่างที่อัลเลาะห์ทรงทิ้งไว้ให้พวกพี่น้องมุสลิมครับ ในทางกลับกันตัวอย่างที่พระคริสต์ทรงทิ้งไว้ให้เรามีลักษณะดังนี้ เพราะพระเจ้าทรงเรียกพวกท่านเพื่อจุดประสงค์นี้ เพราะว่าพระคริสต์ทรงทนทุกข์เพื่อพวกท่าน พระองค์ทรงวางแบบอย่างแก่พวกท่าน เพื่อท่านจะได้ดำเนินตามรอยพระบาทของพระองค์ พระองค์ไม่ได้ทรงทำบาปเลย และไม่พบการล่อลวงในพระโอษฐ์ของพระองค์เลย เจอกันครั้งต่อไป
سلام.